กูไม่เคยกลัวโตโร่ไม่เคยกลัว โตโร่ลูกผู้ชายพันธุ์ดีโตโร่โตโร่ ก็กลับมาที่เกม ROV นะหลังจากที่เราไปเจอชาวดาวโอเมก้ามาแล้ว <laughs> ไม่ไหวเครียดว่ากลับเลยมาผ่อนคลายใน ROV ดีกว่านะมีเด็กๆบอกมาฮีโร่สมองไหลนะพี่ไมค์ครับลองโตโร่ที่โตโร่โตโร่ใช่เราก็ชอบล้อมันบ่อยๆนะโตโร่วันนี้เล่นโตโร่ดีกว่าเล่น roam ด้วยจะได้เทียบด้วยนะคุณภาพชีวิต เล่น roam ใน Mobile Legends กับ roam ใน ROV roam ใน ROV น่าจะแบบมีความสุขกว่าพี่ไม้ว่าอย่างนั้นนะ เพื่อนเราเป็นเทล อาเซนกะฟอเรนนาครอส ศัตรูเราเป็นเฟนิก ต้นไม้ ทาชิ คิซี่ แวนเฮล ต้นไม้อ่านว่าอะไรวะ Y เน็ต Y เน็ต อ่านยาก เรียกต้นไม้เห็นมีต้นไม้เห็นมีใบไม้เห็นมีใบไม้เรียกต้นไม้แล้วกัน ชื่ออ่านยาก เพราะโตโร่โง่โตโร่ไม่มีความคิด โตโร่ไม่มีความคิดอะไรทั้งนั้นโตโร่อยากจะบ้าพลังอย่างเดียว โตโร่ต้องการระเบิดพลังบังไคเท่านั้น โตโร่มาแวว โตโร่คือลูกผู้ชายพันธุ์ดียังไงล่ะ โตโร่โตโร่ เราพุ่งใส่อย่างเดียวมาทำอะไรเพื่อนเราพุ่งใส่ฆ่ามันโตโร่ฆ่าโตโร่ชอบกินเลือด โตโร่ชอบฆ่าคน ขอทุบหน่อย ไม่ไหวแล้วอยากพุ่งเข้าไป อยากพุ่งเข้าไปอีกทีนึง ไม่ไหวแล้ว ขอต้นไม้ น่ากลัว อุ้ยน่ากลัวทำไมตัวมันสยองไง <laughs> บอมโตโร่ขอทุบหน่อย ขอทุบอีกที ต้นไม้ทำอะไรก็ไม่รู้ต้นไม้ทำอะไรก็ไม่รู้ ระเบิดใส่หน้าต้นไม้ ไปแล้ว ว้าย <laughs> น่ากลัวไหมตัวมันมือยาวอย่างนั้นน่ะมือยาวสยองมากเลยอะ โตโร่ไม่สนโตโร่จะทุบอย่างเดียว โตโร่ไปตรงกลางบ้างดีกว่า โตโร่อยากรังแกพูดตัวน้อยขอโตโร่ทุบได้ไหม โตโร่ขอทุบได้ไหม โตโร่ขอทุบ ขอทุบหน่อย ขอทุบ เอ้ยนี่ไม่เข้าเลยอ่ะเลือดมันเหลือนิดเดียวอ่ะ อย่าป๊อตดิ ตามโตโร่หน่อยดิ ขอทุบกระลอกหน่อย ขอทุบหน่อย ขอทุบ ทุบกระลอก กระลอกตีเจ็บจังเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยขอทุบอย่าทำโตโร่ โตโร่ไม่ขอทุบโตโร่ขอโทษ โตโร่ไม่ขอทุบแล้วโตโร่ขอโทษโตโร่ขอโทษนี่ไอ้หน้าโง่โตโร่ไม่กลัวหรอกไอ้หน้าโง่ไอ้หน้าโง่ไอ้หน้าโง่ใครจะขอโทษมึงไอ้หน้าโง่เอ้ยไอ้หน้าโง่ เอ้ยบ้ง ไอ้หน้าโง่ไอ้ทุบโตโร่ทุบตี ทุบตี ทุบอย่างเดียว ทุบอีกแล้วทุบตีตีกูจะตีหน้ามึงตีแม่มึงด้วยตีโอ้ยขอโทษโตโร่ขอโทษโตโร่ขอโทษ อย่าทำโตโร่เลยขอโทษขอโทษ จะตายละเฮ้ยเลือดมาแล้วไอสัตว์อยู่ไหน ขอทุบหน่อย จะทุบหน้ามึง ขอทุบตี ตีหน้าคิซี่พูดหน้าโง่ไอ้สะใจไอ้ อ๋อไร้สมองโตโร่ชอบทำอะไรไร้สมอง สนุกจัง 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 ทุบมัน ไปแล้วโตโร่เลือดจะหมด เฮ้ย อยากทุบอีกจังเลยข้างล่างมีอะไรกันนะข้างล่างอ่ะขอทุบข้างล่างหน่อยใส่เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไรครับ อะไรกัน อะไรมาบง โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมมันเดินผ่านมันเป็นเพื่อนกับเราเลยอ่ะโอ้ยมาเยอะแล้วเยอะแล้ว มึงเดินผ่านมันเป็นเพื่อนกับกูเลยว่ะเฮ้ย ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอานั่นแหละ โดนป้อมยิงไอ้ควาย ไอ้ควาย ไปต่อไปต่อครับ มันจริงๆเลยเล่นตัวเนี้ยเฮ้ยอะไรนะ บงบัง เฮ้ยมองไม่เห็น หายตัวหายตัว <laughs> มันหายไปไหน <laughs> นี่นะ <laughs> อะไรเนี่ย ไอสัตว์ต้นไม้ ต้นไม้จะมาสู้โตโร่ได้ยังไง เป็นแค่ต้นไม้หน้าโอ้ยอะไรนะ อุ้ยอุ้ยตัวแม่งดื้อสัตว์ตัวแม่งโคตรดื้อเลย ดื้อสัตว์ ตุ้ม ตุ้มโอ้ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เพื่อนหนีไป <laughs> โอ้มันตีเป็น AOE แม่งตีเป็น AOE ตีเป็นวงกว้างไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายเลย โอ้ตัวแม่งอย่างขี้โกงเลยต้นไม้ <laughs> เฮ้ยตัวมันโกงจังวะ บุ้มบัม บุ้มบุ้มอะไรครับเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันครับเนี่ย อุ้ยเลือดโตโร่เต็มเลย สุดยอด โอ้มาอีกแล้วต้นไม้มาอีกแล้ว คราวนี้มาหลายมาหลากหลายเลย บงนี่แน่เป็นไงล่ะโตโร่เล็งอยู่แล้วโตโร่เล็งอยู่แล้ว หลายหลายหลายปุ้งกระโดดใส่หน้ามึงนี่แหละ กระโดดใส่หน้ามึงนี่แหละ กระโดดใส่หน้ามึงนี่แหละบงบังกูตามกูติดตาม ไล่ตามโอ๊ยขอโทษโตโร่ขอโทษ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเจ๊ แรกๆไม่แรงหลังๆเริ่มแสบๆแล้ว <laughs> แรงจังวะ หน้าตาไม่ได้หน้าตีแรงเลย อะไรอะไรอะไร พูดปัญญาอ่อน ขอตีหน่อย สวยดิ บงบังบงบง บง คีซี่หน้าโง่ ฮีโร่ออทิสติกเคีย <laughs> ไปว่าเขาเราก็ชอบเล่น <laughs> เราไปช่วยเพื่อนดีกว่าหน้าที่โตโร่คือการทุบทำลายโตโร่ขอทุบได้ไหม โตโร่ขอทุบได้ไหม โตโร่ขอทุบได้ไหม ขอทุบหน่อยโป้งปังโป้งปิ้ง โอ้แม่งแรงบรรลัยเลยตัวเนี้ย ไม่มีทางหนีแล้วเราต้องสู้อย่างเดียวเราสู้อย่างเดียว <laughs> ฟอร์เรนไม่มากูตายนะกูบอกเลยเมื่อกี้ <laughs> กูรู้ว่ากูหนีไม่ได้แน่ๆ โตโร่หน้าโง่หนีไม่รอดแน่ๆหน้าตามันปัญญาอ่อนทำไมมันตีแรงจริงเลยว่าไอ้กระลอกกันน่ะ อุ้ยแป๊บแป๊บเลือดหายเลยอ่ะ ดีนะฟอร์เรนมันเห็นใจฟอร์เรนเข้ามาช่วย ไม่งั้นโตโร่ตายเหมือนหมานะครับ ไม่งั้นโตโร่ตายเหมือนหมา ช่วยเพื่อน ไอ้เคียนี่อะไรเนี่ย บง บงตีหน้ามึงนี่แหละตีหน้ามึงนี่แหละ ตีหน้ามึงนี่แหละ อะไร มึงยังไงมึงยังไง มึงยังไงเนี่ยเอ้ย <laughs> กูรู้สึกกูถึกมากเลยเล่นตัวเหี้ยเนี่ย กูทุบไปหมดโอ้แล้วเลือดเราฟื้นไวมากเลยพี่ไม้ไม่ดูว่าตัวเองออก item อะไรไม่รู้จักด้วย <laughs> เซต item อะไรไม่ได้คิดคำนวณมาก่อนแล้วมา คลายเครียดอย่างเดียวแล้วตุ้มตั้มตุ้มตุ้ม บุมบัม ตาย ตาย บงโอ้มาดิมาดิมึงมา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 โอ้ขอโทษขอโทษ <laughs> โอ้ขอโทษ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  แม่งมาจริงไงบอกให้มันมามันมาจริงด้วย ตุ้มเข้าเลยครับตุ้ม ตุ้มระเบิดพลังบังไคโอ้โหอย่างสวยโอ้โหว้าวโตโร่ลูกผู้ชายพันธุ์ดี <laughs> ลูกผู้ชายพันธุ์ดีโตโร่โตโร่โคตรเก่ง โตโร่โคตรเก่ง โตโร่โคตรเก่งไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวกูไม่เคยกลัวพวกแม่งเลยเฮียเลือดกูเหลือแค่นี้กูก็ไม่กลัวขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> คีซี่เดินมา คีซี่แม่งน่ากลัวตัวแม่งตีแรงเฮีย <laughs> อุ้ยเลือดมาเลือดมาแล้วใจมีเลือดมีแล้วใจมา เลือดมาแล้วครับ เลือดมาแล้วต้องขอห้าวโหเลือดเต็มหลอดอ๋อชนะแล้วโหอะไรเนี่ยโตโร่อย่างเก่งโตโร่อย่างเก่ง ตัวอะไรโคตรเก่ง เฮียสมองไหลจริงๆเล่นไม่ต้องคิดเลย ฮีโร่สมองไหล กูได้ตัว main แล้วกูเป็น main โตโร่กูจะไม่รอมันอีกต่อไป respect โตโร่ แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำไมมีคนมาอยู่เลนเราเราก็สุ่มได้โรมแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีใครไปกลาง โตโร่ไปกลางได้ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่มีใครไปกลางโตโร่จะไปให้เพราะว่าโตโร่เป็นลูกผู้ชายพันธุ์ดี โตโร่โตโร่นั่นเองวีล่าวูคอง ต้นไม้ เอเลี่ยนเจอเอเลี่ยนอีกแล้วแล้วก็ไฮยาเตะโตโร่อยากตีหน้าเอเลี่ยนครับ ความแค้นมีความแค้นต่อกันกูเกลียดไอ้เฮียนี่ ไม่รู้หน้ามันเห็นแล้วส้มตาเฮีย <laughs> ไม่รู้กูก็ไม่รู้ทำไมกูถึงเกลียดมันอ่ะแต่กูเกลียดมันไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ากูอยากตีมันอ่ะกูอยากแบบเอาร่างกายไปเบียดใส่มันอ่ะ ขอเบียดเอเลี่ยนหน่อยไม่ไหวแล้วแล้วก็ไม่มีใครอยู่กลาง อะไรของมันวะเนี่ย บอกกูทีว่ามันควายไม่ใช่กูควายนะ <laughs> มันควายใช่ไหมไอ้แก๊กตัวเนี้ยมันควายใช่ไหมมันเล่นมั่วใช่ไหม กูว่าน่าจะอารมณ์แบบเด็กป.2 ที่เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่ กูว่ากูก็ทำถูกต้องแล้วนะกูก็เล่น กูก็เลือกตัวโลมแล้วก็ได้เล่นตัวโลมกูก็ทำหน้าที่กูถูกต้องแล้วนะ ไม่เคยกลัวมึงเลยเว้ยกูเล่นโตโร่แล้วกูไม่เคยกลัวใครเลยทำไมกูรู้สึกกูแบบยิ่งใหญ่อย่างวะ เนี่ยกูรู้สึกยิ่งใหญ่มากเลยเป็นเรื่องปกติไหมวะ เวลาเราเล่นโตโร่จะรู้สึกแบบยิ่งใหญ่หรือเปล่า <laughs> มีใครเป็นไหมเด็กๆกูเป็นอ่ะกูรู้สึกแบบกูห้าวเป้งอ่ะกูแบบกูคือขาโจอ่ะ กูคือขาใหญ่อ่ะ กูเอซูซูมครับ ป้องอุ้ยโดนด้วย เอ้าแล้วกูพุ่งอะไรแบบนี้ <laughs> แผนผิดพลาดครับ <laughs> โคตรควาย อันนี้กูควายครับ อันนี้กูควาย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้กูว่าแย่แน่เลยเลนเอลสู <laughs> นอกจากเอลสูต้องต่อสู้กับศัตรูเอลสูต้องต่อสู้กับแกร็กทีมตัวเองอีกมันเล่นแปลกๆหรือมันเป็นปกติของที่นี่ว่ามันไม่ได้แปลกอะไรหรือเปล่า บงบงต้มตำต้มปลาปรี ปลาปูโอ้โหกูอย่างเถื่อนไอ้เหี้ยไม่เถื่อนจริง มันตัวมันโคตรเถื่อนเลยกูขอโทษที่กูล้อมึงโตโร่ โตโร่มันโคตรเก่ง โตโร่โคตรเก่งเลยเด็กๆบงบัง บงโตโร่โคตรเก่ง เออโอ้โหโตโร่โคตรเก่งเด็กๆโอ้ยกูไม่น่าไปล้อมันเลยเหี้ยตัวแม่งยังเถื่อน ดูได้กูได้ตัวเมนใหม่แล้วกูได้ตัวเมนแล้วตัวเมนกูคือลูกผู้ชายพันธุ์ดี โตโร่โตโร่อ๋อกูรู้สึกมีพลังกูเล่นตัวนี้แล้วกูมีพลัง ฆ่ามัน เราแป๊บมาแล้วโตโร่มาแล้ว โอ้ใครอยู่ตรงนั้นนะ ดมต้ม บุ้มบุ้ม บอมบิมโอ้โห โตโร่อย่างเถื่อนเลย โอ้ยโคตรเก่ง ลูกผู้ชายพันธุ์ดี โตโร่เป็นโคตรเก่งเว้ย เฮียกูได้พลังใหม่แล้วกูสัมผัสได้ถึงพลังใหม่เอลสูซูมโอ้โหนิดเดียวเพื่อน กูเห็นแม่งจะซูมติดสักตัวเลยเฮีย รอมันออกมาเออนั่นแหละรอมันออกมา รอมันออกมา อีดอกวีล่าเนี่ยฆ่ามันดิ ซูมยิง ยิง ยิงดิ ยิง ยิง เออนั่นแหละยิงสักทีเฮีย โอ้เอเลี่ยนเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เอเลี่ยนนั่นฮายาเตะ ตุ้มตุ้ม ตุ้ม บง โอ้เลือดกูไม่ลดเลยอะเลือดกูไม่ลดไม่ลดและไม่กลัว วีล่าวีล่าเอาวีล่า นี่เล่นอะไรของมันเป็นบอทหรือเปล่าวะนี่เป็นบอท ทำไมมันทำพฤติกรรมแปลกๆอย่างนั้นน่ะ วีล่ามาขอทีนึงไม่ไหวแล้ว ส้มตา ส้มตา นิดเดียวแต่ก็ถือว่าแรงนะเนี่ย สำหรับตัวแทง สำหรับตัวแทงหนึ่งตัวมันถือว่าแรงนะเว้ย damage ที่เราทำเมื่อกี้ แรงจังว่าข้างล่างอะไรวะเนี่ย ข้างล่างเกิดอะไรขึ้น กูอยากจะซัดกับเอเลี่ยนกูไม่อยากไปข้างล่างอะ เอเลี่ยนอยู่ไหน เอเลี่ยนข้างบน ตามไปฆ่าเอเลี่ยน ฆ่าเอเลี่ยน เอเลี่ยนมานี่ เอเลี่ยน เฮ้ย เอเลี่ยนปอด เอเลี่ยนขี้ปอด เอ้ยเพื่อนเราโดน
บน
เราขวางให้เพื่อนเราขวางให้เพื่อนเออมาไล่เลยเอเลี่ยนกูเห็นหน้ามึงไม่ได้ขอสักทีหนึ่งขอโทษขอโทษเอเลี่ยนขอโทษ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  เอเลี่ยนมีเพื่อนลืมไปเอเลี่ยนมีเพื่อน <laughs>
จัดเลย มันไปไหน
ถ้าเอเลี่ยนตัวเดียวกูไม่กลัวหรอก
เออมันต้องกลัว
แต่เอเลี่ยนบวกเพื่อนอีก3ตัวกูกลัวแล้ว เอเลี่ยนมีเพื่อนเอาใหม่ รอบหน้าต้องดูดีๆ
เอาพี่
อย่าให้มันมีเพื่อนเยอะ เอเลี่ยนชอบมากับเพื่อนเสมอ ช่างแม่งกูไม่ดันเลนด้วยกูจะไปฆ่าเอเลี่ยน
บุกเลยบุกเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
ฆ่าเอเลี่ยน
จบเลยจบเลย
เอเลี่ยนจ๋า เฮ้ยเอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนมา เอเลี่ยนเข้าเอเลี่ยนเลยบง บงบง เอเลี่ยน ฆ่าเอเลี่ยน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเลย ฆ่ามันเออนั่นแหละดีมากเอลสุ มานี่ ยังไป เฮ้ยเพื่อนเราตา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 ย skill เหี้ยอะไรวะน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เอาว่า กูไม่เคยกลัวพวกมึงอ่ะ
ถอยมัน
กูไม่เคยกลัวบ้ง บ้ง เอเลี่ยนอยู่ไหนเอเลี่ยนตายอยู่ไอสัตว์
พี่ถอยก่อน
ไม่มันเลยเอเลี่ยนตาย เอเลี่ยนตายอยู่ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้ม
โตถอย
ตุ้ม ตุ้มโอ้ย เอเลี่ยนมาแล้วไอสัตว์เอเลี่ยนมึงเข้ามานี่ อย่าหนี ป๊อตนี่หว่า
โตโร่ถอยก่อนโตโร่
ทำแอคอาร์ต
โตโร่ถอยก่อน
กลัวโตโร่เหรอ
โตโร่ถอยก่อนใจเย็นโตโร่
กลัวโตโร่เหรอวะยิงมันยิงเฮ้ย เห็นมึงจะยิงโดนสักทีเลย
โตโร่ถอยมา
ไอตัวเฮียเนี่ยเฮ้ยแต่มันไม่สะบัดนุ้ยมันยิงดีๆนะ
เออผมมาแล้วเนี่ยโตโร่เนี่ย
มันตั้งใจยิงมันตั้งใจเล็งนะ มันตั้งใจเล็งมากเลยนะไอตัวเนี้ย
ตี
เอลสูเนี่ย
ตี
เข้าใส่แม่งเลยสัตว์ไม่กลัวไม่เคยกลัว โตโร่ไม่กลัวสิ่งใดเพราะโตโร่คือลูกผู้ชายพันธุ์ดีหูยหูยลูกผู้ชายพันธุ์ดี โตโร่โตโร่ไปขอพักแป๊บหนึ่ง โตโร่เลือดจะหมดมาละพร้อมละพร้อมชน โตโร่ได้เลือดคืนมาหน่อยหนึ่ง
ตีครับ
โตโร่เข้าทำครับ
หน้าใช่ไหม
มึงมานี่เอเลี่ยนเอเลี่ยนเข้าเอเลี่ยนก่อนเลยเราเข้าเอเลี่ยนมันเอเลี่ยนตายเอเลี่ยนตายสบายใจละ ถือว่าหน้าที่เราสำเร็จ ตี ตีตีรับให้เพื่อนรับ damage ให้เพื่อน รับ damage ให้เพื่อน อุ้ย สาวป้อมหน่อยดิ
เลย
โอ้
เอาไหม เข้าเลย
บงบง เข้าวีล่าก็ได้เข้าวีล่าวีล่าตัวบางกรอบ เฮ้ยนิดเดียว นิดเดียว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโตโร่ถอยก่อนโตโร่
นี่แน่ เอเลี่ยนมาอีกแล้ว
โตโร่ถอยก่อน
เข้าเอเลี่ยนเข้าเอเลี่ยนเราเข้าใส่มันเลย เราเข้าใส่มันเราตามมัน ตามเอเลี่ยนร้อย ตามเอเลี่ยนร้อย ตามเอเลี่ยนร้อยเอเลี่ยนหนี เอเลี่ยนหนีเฮ้ยนิดเดียวไอ้สัตว์อีนิดเดียวมึงอะ
เอามันเลย
นิดเดียว
เออเวลา
นิดเดียวนี่แน่ มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงยิงแรงจังเลย
ฆ่าเวลา
เอเลี่ยน
ฆ่าเวลา
เราค่อยมาเจอกันตอนที่เรา เขาเจออะไรล่ะเขาฆ่ามันเลยไม่ต้องค่อยมาเจอแล้วฆ่าเอเลี่ยนฆ่าเอเลี่ยนเฮ้ย มึงทำอะไรมึงออกมา ออกมา มึงตายเอเลี่ยนมึงตายมึงไม่รอดมึงไม่รอด รู้สึกดี กูเกลียดมันนี่เหี้ย คงเป็นเพราะมันหน้ามันหล่อกูเกลียดพวกหน้าหล่อๆขี้แอ๊กไอ้เหี้ย เกลียดเอเลี่ยน
เอาไปละ
รอมันเกิด อย่าเพิ่งรีบตายซะละ อีก16 วิเจอกูจะฆ่ามึงเรื่อยๆเลยเอเลี่ยนโอ้3 ตัวกูไม่เคยกลัวโตโร่ไม่เคยกลัวเลยนะเว้ย3 ตัวเฮี้ยเนี่ยกูบอกเลยกูแบบชิลมากอะกูสามารถไล่ตีมันได้หมดเลย เวลมันก็พอๆนะเวล13นะ มึงจะไปไหนเนี่ย มึงจะไปไหนไปไหน
ใช่
โป้งโอ้มันไปนู่นแล้วมันหายตัวได้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเว้ย เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยน หวัดดีนายก็แค้นเราใช่ไหม
เอาไปละได้
นายก็แค้นเราอย่างนั้นซะนะ ไอ้นิดเดียว เอลสุยิงมัน ฆ่าต้นไม้ก็ได้เอเลี่ยนมาแล้วครับ ขอทีเอเลี่ยนอะ มันหน้า ตุ้มตุ้ม เอลสุตานี่เอลสุมันพอจะแบบเป็นผู้เป็นคนหน่อย เฮ้ยช่วยเอลสุช่วยเอลสุ อยู่นี่เอลสุอยู่นี่ ยิงมัน เอเลี่ยนอยู่ไหน เอเลี่ยนออกมา ออกมา เอเลี่ยนออกมา เอาเอเลี่ยนออกมา
โอ้
อยากตีเอเลี่ยน เอเลี่ยน13 วิ เอเลี่ยน13 วิ โป้ง
เอาโตโร่ถอยก่อน ถอยถอยถอย โตโร่ถอยก่อน
กูไม่เคยกลัวโตโร่ไม่เคยกลัว โตโร่ลูกผู้ชายพันธุ์ดีโตโร่โตโร่
โตโร่ถอยก่อน ไป
โอ้ยกูไม่งอย่างเถื่อนเลยเฮ้ยเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาจริงด้วยเอเลี่ยนใจเย็นๆเลือดเราจะหมดเอเลี่ยนขอรีเลือดแป๊บหนึ่งเพื่อนเราคุยกันได้เราคนกันเอง บ้านแตก ไม่งั้นมึงตายไม่งั้นมึงตายเอเลี่ยนเมื่อกี้เลือดกูเหลือน้อยกูแค่ขอรีแต่บ้านมึงแตกก่อนไอ้สัตว์ไม่งั้นมึงโดนฆ่าอีกรอบ แต่ตัวไม่โคตรสนุกเลย ตัวไม่โคตรมันน่ะ มันสัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมเด็กแนะนำให้เล่นโตโร่เว้ยโตโร่ไม่โคตรสนุกเลยแล้วไม่โคตรอันตรายเลยอันนี้ถามจริงว่า top rank เขาเล่นกันใช่ไหม กูถึง rank Diamond แล้วเว้ยโตโร่แบกกู โตโร่แบกกูรัวๆเลย กู MVP ด้วยเหี้ย ดูไอ้ทาเคชิเอเลี่ยนกระจอกได้แค่นี้เองอะสู้ roam support อย่างเราไม่ได้โอ้กระจอกมากเลยอะ นี่กูไม่เคยเล่นด้วยเนี่ย <laughs> ขิง นี่กูก่งกงมากเลยนะ
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โตโร่โตโร่